เราจุดธูปเทียนบนด้วยปากเปล่าก็ได้ หัวใจเราตรงกัน
ข้าขอสาบานว่า ข้าจะไม่ยุ่งกับหญิงอื่นเป็นอันขาด
พี่ขวัญ ข้าเชื่อแล้วพี่ขวัญรักข้าจริง
จะเปลี่ยนนางเอกกี่คนแต่หนังไทยในยุค 50 กว่าปีก่อนก็แทบจะมีเสียงเดียวที่ผู้ชมได้ยินก็รู้ว่าเป็นนางเอกเบื้องหลังเสียงพากย์ของนันทนาเงากระจ่างจากภาพยนตร์เรื่องแผลเก่าออกฉายเมื่อราว
รักจะรอพี่ขวัญตลอดชาติ ข้าจะรักพี่ขวัญคนเดียว
35 ปีก่อนเป็นเสียงของป้าจุจุรีโอศิริเช่นเดียวกับภาพยนตร์ยุคนั้นหลายเรื่องที่ล้วนแล้วแต่มีเสียงของดาราอาวุโสคนนี้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จผลงานพากย์ของป้าจุทำให้นักแสดงหลายคนได้รับรางวัลตุ๊กตาทองและสุพรรณหงส์ทองคำเช่นพิสมัยวิไลศักดิ์
ให้ขวัญไปทำแผลเถอะ เรากลับกันก่อน
คุณ
เพชรราชาวราชรวมถึงมยุรฉัตรเหมือนประสิทธิเวชจากภาพยนตร์เรื่องป่ากามเทพ
แกจะไปอยู่กับใครที่ไหนฉันไม่ว่า ขออย่างเดียวอย่ามาอยู่ที่นี่ฉันทนไม่ได้
บทบาทเดียวกันนี้ยังทำให้ป้าจุภาคภูมิใจเมื่อเคยพากย์ภาพยนตร์ถวายในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
มองอะไรอะแรง
และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรหลายครั้ง
นี่ เข้ามาได้ยังไงกันเนี่ยใครอนุญาตให้คุณเข้ามาออกไปนะถือดีเกินไปละ
เงียบหน้า
ออกไป
จะมาตกลงอะไรบางอย่างกับคุณ
ถึงยามสำราญขอท่านฟังฉัน หน่อยก่อน
จุรีโอศิริเข้าสู่วงการบันเทิงโดยเป็นนักร้องหน้าม่านสลับละครของคณะภกาวลีและคณะศิวารมณ์ต่อมาแสดงเป็นนางเอกในละครเพลงเรื่องนเรศวรมหาราชและเข้าเป็นนักร้องประจำวงดุริยางค์ทหารบกวงสุนทราภรณ์ได้บันทึกแผ่นเสียงไว้4เพลงละครชีวิตประพันธ์เนื้อร้องโดยครูแก้วอัจฉริยกุลและทำนองโดยครูเอื้อสุนทรสนานเป็นหนึ่งในนั้น
ไม่อยากได้เหรอเงินเนี่ยทำไมจะไม่อยาก แต่พวกแกทำอย่างกับฉันเป็นขอทานอย่างนั้นล่ะ เอา
บทบาทยายจ้วนคนรับใช้ปากร้ายชอบสอดรู้สอดเห็นเรื่องชาวบ้านในละครเคหาสสีแดงออกอากาศเมื่อปีที่แล้วผลงานของบริษัทเป่าจินจงของนพพลโกมารชุนผู้เป็นลูกชาย
เงินเนี่ยมันเป็น ผลงานต่างๆพวกแก เป็นแต่ แหมทำเป็นเจ้าของโอ
คือผลงานเรื่องท้ายๆที่ผู้ชมได้เห็นฝีมือของป้าจุในบทบาทนักแสดง
้ทุเรศ ไม่อยู่เชียงใหม่นู่นแน่ โอ้แต่ไม่แน่เว้ย เอา เดี๋ยวเข้าไปถามให้ว่าอยู่ที่ไหนแน่ รอก่อน ฉันไม่ให้พวกเธอไปไหนทั้งนั้น
กว่า 60 ปีในวงการบันเทิงจุรีโอศิริได้รับการยอมรับในทุกบทบาทไม่ว่าจะเป็นนักพากย์นักแสดงได้รางวัลเกียรติคุณมาแล้วมากมายรวมถึงได้รับการประกาศยกย่องเชิดชูเกียรติเป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงนักพากย์และนักแสดงปี
กลองน่ะเป็นล้าน
2541 จุรีมีทายาทเพียงคนเดียวกับเสนอโกมารชุน คือนพพลโกมารชุน ภายหลังจากสามีเสียชีวิต จึงเริ่มต้นชีวิตคู่อีกครั้งกับสมชายสามิภักดิ์ครองรักมาร่วม 50 ปี ถือเป็นคู่รักตัวอย่างของคนวงการบันเทิง
ยังคิดถึงเธอเหมือนเก่า โลกยังซึมซึมเศร้าเศร้า
การจากไปของลุงปุ้ยสมชายสามิภักดิ์ต้นปี 2552 สร้างความสะเทือนใจต่อป้าจูมาก ถึงกับหมดกำลังใจไปพักใหญ่ แม้จะสูงวัยแต่เป็นที่รู้กันว่าจุรีโอศิริดูแลสุขภาพตัวเองได้อย่างดี มีเพียงโรคน้ำลายแห้งที่เป็นอุปสรรคกับอาชีพนักพากย์และการแสดง จึงทำให้ป้าจุต้องจิบน้ำอยู่บ่อยๆจุรีโอศิริใช้ช่วงยามสุดท้ายของชีวิตที่บ้านพักของนพพลโกมารชุนที่จังหวัดเชียงรายและจากไปอย่างสงบด้วยวัย 83 ปี
มีเพียงสิ่งเดียวเท่านั้น ที่ตัวฉันได้เปลี่ยนไป คือเข้าใจแล้วเราต้องจากกัน